เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงสงสัยเหมือนกับผมว่า 60 fps กับ 144 fps มันจะต่างกันมากขนาดไหน ขอเท้าความแบบให้ทุกคนที่ดูเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับ 60 Hz จะเท่ากับ 60 fps ไหม หรือแม้แต่ 144 fps จะเท่ากับ 144 Hz หรือเปล่า ผมทิ้งภาพนี้เอาไว้ให้ดูก่อนครับ และผมจะบอกว่าอัตราการ refresh คือความถี่ในการอัปเดต การแสดงผลรูปภาพที่อยู่บนหน้าจอ ซึ่งเวลาของการอัปเดตภาพเหล่านี้จะถูกวัดหน่วยเป็น millisec แต่ต่างกันครับ ถ้าเป็นอัตรา refresh rate ของหน้าจอจะวัดค่าเป็นหน่วย Hz จากภาพที่ผมให้ดูการกระทำของภาพนี้เนี่ยคือมีคนกำลังวิ่งจากซ้ายไปขวา และมีตัวอัตรา refresh บอกกำกับอยู่ก็คือ 30 Hz 60 Hz แล้วก็ 120 Hz ครับ ตัวของ 120 Hz จะมีการอัปเดตภาพทุกๆ 8.33 millisec 60 Hz อัปเดตทุกๆ 16.67 millisec และ 30 Hz จะมีการอัปเดตภาพทุกๆ 33.33 millisec คร่าวๆประมาณนี้ครับ ทีนี้มาชีวิตจริงกันบ้าง ถ้าเรามีจอ 60 Hz จอตัวนี้จะสามารถ refresh ภาพได้ที่ 60 ครั้งต่อวินาที และถ้าเรามีจอ 144 Hz ก็ 144 ครั้งต่อวินาทีครับ เคลียร์สำหรับ Hz นะ ในส่วนของ FPS หรือชื่อเต็มของมันก็คือ Frame per Second หน่วยเป็นเฟรมต่อวินาที แต่ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆเลยก็คือภาพต่อวินาทีนั่นแหละ สมมติคอมพิวเตอร์ของเรารันได้อยู่ที่ 60 fps แสดงว่ามันจะส่งภาพ 60 ภาพต่อวินาที เช่นเดียวกันกับ 144 fps ครับ เราจะส่งภาพของเราไป 144 ภาพต่อวินาที พอเรานำข้อมูลระหว่าง Hertz และ FPS มารวมกัน มันก็จะเจอจุดที่เชื่อมโยงกันครับ หน้าจอ 144 Hz สามารถรับภาพได้สูงสุดถึง 144 ครั้งต่อวินาที และถ้าคอมพิวเตอร์เราสามารถส่งภาพออกมาได้ถึง 144 ภาพต่อวินาที คำว่าครั้งของ Hertz และคำว่าจำนวนภาพของ frame per second ในทางปฏิบัติถือว่าเป็นค่าเดียวกันครับ เหตุผลที่ผมต้องเท้าความแบบนี้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยยังเข้าใจผิดๆอยู่ และอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอก ถ้าเราใช้จอ 60 Hz แล้วคอมเนี่ยรันได้เกิน 60 fps แล้วก็ปล่อยมันไปอย่างนั้น ผมบอกตรงนี้เลยครับว่าอย่าหาทำ มันจะเกิดการ buffer ของภาพ ซึ่งถ้าเจาะลึกถึงเรื่องของการ buffer ของภาพแล้วเนี่ย รายละเอียดมันจะเยอะมากๆครับ ผมบอกแบบนี้ละกัน พยายามดูว่าจอของเราเนี่ยกี่เฮิร์ตซ์แล้วก็อย่าให้ตัวเกมเนี่ยรันเกินเฮิร์ตซ์ของจอ แค่นั้นเองครับ ถ้าเราใช้ 144 เฮิร์ตซ์ก็ล็อกไว้ที่ 144 fps แค่นั้นเองครับ โอเค เกริ่นกันซะโคตรยาวแล้วก็โคตรนาน แต่ผมต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ ทีนี้ได้เวลาเข้าเนื้อหาครับ จอภาพที่ผมใช้ทดสอบเป็น Zowie XL 2546K เฮิร์ตซ์สูงสุดของมันเนี่ยคือ 240 เฮิร์ตซ์ครับ และอย่างที่บอกว่าเราจะทดสอบกันด้วย 60 fps และ 144 fps ว่ากันตามตรงก็คือ 60 Hz แล้วก็ 144 Hz นั่นแหละ เกมที่ผมใช้ทดสอบเป็น Apex Legends ครับ โดยปกติแล้วผมจะเล่น Apex Legends อยู่ที่ประมาณ 190 FPS ครับ ดังนั้นวิธีที่จะอธิบายให้เห็นภาพได้ดีที่สุด คือผมจะอิงข้อมูลจากตัว 190 FPS และนำไปเปรียบเทียบกับที่ FPS อื่นๆ เหตุผลที่ผมใช้ 190 FPS ก็เพราะว่าตัวเกมของ Apex Legends เมื่อไหร่ก็ตามที่ FPS เนี่ยมันสูงเกินกว่า 190 จะทำให้การอัปเดตภาพล่าช้าลงไปเรื่อยๆ โดยจุดที่อัปเดตภาพได้ดีและเร็วที่สุดคือ 190 FPS ครับ ระหว่างที่ผมพูด ผมก็จะรันตัว gameplay ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเพลินๆ โดยขยายเลขของ frame rate ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเราคุยกันที่ FPS เท่าไหร่ เริ่มต้นที่ตัว 144 FPS ครับ ตัวของ 144 FPS สิ่งที่ผมเจอคือภาพในเกมเนี่ยจะดูหน่วง แล้วก็ช้ากว่าตัวของ 190 FPS แต่รู้สึกไม่มาก พอมันหน่วงและช้ากว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคือเมาส์มีการหน่วงไปด้วย และทำให้จังหวะของเกมเนี่ยแตกต่างกันออกไป เราจะต้องทำอะไรช้าลงนิดนึง อารมณ์เหมือน ถ้าเกิดเดิน1ก้าวเนี่ยก็จะประมาณครึ่งของครึ่งก้าวแต่ผมบอกตรงนี้ก่อนว่าแค่นิดเดียวจริงๆ รู้สึกนะ แต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับ 144 FPS ได้แบบไม่ยากเลย อาจจะมีความรู้สึกที่หวงๆไปบ้าง คือพอบางทีเนี่ยผมป้อน Input เข้าไป แต่กลับตอบสนองไม่ไวเท่ากับตัว 190 FPS Input ที่ผมว่าก็พวกแบบตอนที่เราใช้เทคนิค Zip Jump Wall Jump B Hop บางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติด ต้องลดจังหวะการเล่นลงมาเนี่ยนิดนึง อย่างที่ผมบอกนะ โดยภาพรวมแล้วตัวผมเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้เลยนะ เล่นแค่ 1-2 ตาก็สามารถปรับจังหวะให้เข้ากับ 144 FPS ได้แล้วครับ โอเค มาในส่วนของ 60 FPS กันบ้าง อาจจะยาวกว่า 144 FPS ครับสำหรับเจ้าตัว 60 FPS จะพิเศษหน่อยละกัน ผมจะอิงจาก 144 FPS เพราะถ้าอิงจาก 190 FPS อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ มาครับ ผมเนี่ย list เอาไว้เยอะเลย 1. Input หน่วง คือหน่วงสุดๆ หน่วงมากๆ การใช้เทคนิคต่างๆ Wall Jump B Hop Zip Jump ทำค่อนข้างยาก ทั้งๆที่ความเร็วในการกดเท่ากันกับตอน 144 FPS แต่กลับใช้งานเทคนิคต่างๆ ไม่ได้ 2. จังหวะในเกมเปลี่ยน พอ Input มันหน่วงใช่ไหมทำให้การเล่นของเราเนี่ยต้องเล่นช้าลงครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าช้าแค่ครึ่งก้าวนะ แต่มันแทบจะก้าวครึ่งเลยครับ 3. ภาพกระตุก อันนี้อธิบายให้เห็นภาพได้ง่ายมากครับ ปกติเราจะเห็นภาพใน 1 วินาทีนะ 144 ภาพ แต่เราเห็นแค่ 60 ภาพเท่านั้นทำให้ภาพที่ถ่ายทอดออกมา มีอาการกระตุก ภาพไม่ต่อเนื่องกัน และนั่นเป็นสาเหตุที่ 4 ครับ คือเมาส์หน่วง และมันไม่ใช่แค่หน่วงธรรมดานะ มันหน่วงมาก การเคลื่อนไหวของเมาส์ตอน tracking เป็นไปได้อย่างยากลำบาก เพราะภาพมันกระตุกด้วย ส่วนการ flick shot หรือการสะบัดเมาส์เร็วๆ ก็ทำได้ค่อนข้างยากเช่นกันครับ เพราะภาพมันฉีกไง เราจะมองไม่เห็นศัตรูว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหน เราสะบัดไปโดนหรือยัง เราสะบัดตรงหรือยัง เพราะตอนสะบัดเนี่ยภาพมันไม่ต่อเนื่อง 5. Output ไม่เท่ากัน มันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันกับ Input ครับ สมมติเราป้อนค่าการ zip jump ไปแล้ว แต่ Output หรือว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยกลับทำแค่เป็น zip jump ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่ใช่เทคนิคที่เราได้ใส่เข้าไป ภาพรวมคร่าวๆถ้าเกิดให้ผมเปรียบเทียบเจ้าตัว 144 fps กับ 60 fps ก็คงเหมือนกับการที่เราขับรถสปอร์ตกับรถเกียร์ออโต้ทั่วๆไปครับ รถสปอร์ตสามารถที่จะเร่งเครื่องเพื่อไปถึงความเร็วสูงสุดของมันได้ เร็วกว่า ก็คือ Input เนี่ยมันไม่หน่วง แล้วก็ Output แสดงผลลัพธ์ที่มันสัมพันธ์กัน กลับกันครับ รถเกียร์ออโต้ก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่มันจะไม่ดีเท่า เรียกได้ว่าก็ดีในแบบของรถทั่วๆไปสำหรับตัวผมละกัน ผมคิดว่าการเล่น 60 fps เนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นอีกแบบนึง การเล่น 144 fps ก็จะมีวิธีการเล่นอีกแบบนึง แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้จอที่รองรับเฮิร์ตซ์สูงๆดีกว่าครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้น Input ไม่หน่วง เมาส์ไม่หน่วง จอภาพไม่กระตุก ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะใช้เฮิร์ตซ์สูงๆกันทั้งนั้นแหละ แต่มันติดที่ว่า money เงินนั่นเองครับ ต้นทุนคนเราไม่เท่ากัน แต่เชื่อผมอย่างหนึ่งแล้วกันนะ การที่ได้ 60 fps มันคือการ nerf ความสามารถของตัวเอง ถ้ามีเงินหรือมีงบเมื่อไหร่ ลองเลือกที่จะเปลี่ยนดูครับ ผมเชื่อว่ามันจะเปิดโลกสำหรับคนที่เล่น 60 Hz เลย แล้วก็ผมเล่าของผมให้ฟังแล้วกัน อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากตัวผมเลย ตรงนี้เนี่ยคือไม่มีสาระแล้วนะ ความรู้สึกและการใช้งานจริงล้วนๆเลย ผมเป็นคนใช้งานจอ 60 Hz มาก่อน แล้วก็ชอบตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนด้วยวะ ทำไมถึงต้องซื้อของแพงด้วย 60 Hz ก็ใช้งานได้นี่หว่า ใช่ครับ ตอนนั้นผมเด็กเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วมั้ง ผมไม่เคยได้สัมผัสกับจอ 144 Hz 240 Hz เลย ในตอนนั้นแค่ไปนั่งดูรีวิวมาแล้วก็นั่งแอนตี้ว่า เฮ้ย 60 Hz มันก็ใช้งานได้นะเว้ย ทำไมต้องซื้อด้วยล่ะ จนกระทั่งผมได้ลองสัมผัสกับจอ 144 Hz จริงๆ สักครั้งหนึ่ง ตอนแรกรู้สึกไม่แตกต่างครับ เฉยๆ ก็เออลื่นก็ดีอะแล้วยังไงต่อ คือแยกไม่ออกครับ จนกระทั่งผมกลับมาใช้จอ 60 Hz อีกครั้งหนึ่ง โอ้พระเจ้า ผมเห็นถึงความแตกต่างทันทีครับ และหลังจากนั้นก็ซื้อ 144 Hz มาเลย ช่วงนั้นเรียนแล้วก็เก็บเงินค่าขนมซื้อเอาครับ <laughs> หลังจากพอผมได้ 144 Hz มา ก็สงสัยผมเป็นเด็กอะนะ สงสัยว่าความสามารถของจอ 240 Hz มันจะเป็นยังไงกันนะ ก็เริ่มหาข้อมูลตามเน็ต หาหลาย ๆ แหล่ง จนกระทั่งได้เก็บเงินก้อนหนึ่งซื้อมันอีกครั้ง โอ้โห เปิดโลกอีกครั้งหนึ่งเลยครับ อันเนี้ยเหมือนแบบปลด limit การมองเห็นของเราเลย มันชัดเจนตั้งแต่ติดตั้งและเข้าหน้าเดสก์ท็อป มันชัดเจนสุดๆ ผมสามารถแยกออกได้เลยว่าอันไหน 60 Hz อันไหน 144 Hz และอันไหน 240 Hz ถ้าผมได้มองที่ output ที่มันแสดงผลออกมาแล้วนะ วันที่ลองคอนเทนต์ 60 Hz ยอมรับเลยว่าทรมานมากๆครับ ไม่ใช่แค่ว่าผมปรับตัวไม่ได้นะ แต่เป็นดวงตาของผมครับ ที่ผมเห็นภาพกระตุก ภาพมันฉีก ภาพมันขาด มันทรมานสายตามากๆ เพราะนั้นที่ผมนั่งใช้ 60 Hz ก็นานพอสมควร นั่นแหละครับ ถ้ามีเงินเพียงพอก็ขยับจอ Hz ไปได้เลย เทคนิคอย่างหนึ่งครับ อันนี้เห็นหลายๆคนรับฟังมาจากวิดีโอ YouTube ซึ่งผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ก็คือ FPS ดันไม่ถึง ก็อย่าเพิ่งซื้อจอมาใช้เลย ประโยคนี้ครับที่ติดใจผมจริงๆ มันก็ถูกของมันแหละ ถ้าเราซื้อจอ 144 Hz มา แต่ภาพที่ส่งออกมาของคอมพิวเตอร์ของเรานะทำได้แค่ 80 ภาพต่อเฟรม มันก็ไม่คุ้มที่จะเปลี่ยน ใช่ครับ ถูกต้องเลย แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของจอ monitor เนี่ย มันมีเรื่องของ response time เข้ามาด้วย มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย เราดูแค่เฮิร์ตจอ แต่มันคือ response time ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันคำว่า response time หรืออีกชื่อหนึงก็คือการตอบสนอง ลองสังเกตดูตามท้องตลาดครับทำไมจอ 144 Hz เหมือนกัน แต่บางตัวราคา 3,000 4,000 บางตัวโดดไปที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทเลย ก็เพราะค่า response time เนี่ยแหละครับ ยิ่งน้อยคือยิ่งดี มันคือค่าการตอบสนองของภาพที่ออกมาครับ ยิ่งค่า response ต่ำ จะยิ่งทำให้เห็นภาพเคลื่อนไหวของวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วได้ดียิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือมันจะไม่มัว มันจะไม่เบลอ ภาพมีความชัดแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้น แค่นั้นแหละครับ ตามปกติจอของ 144 Hz ที่ราคา 3,000 4,000 นิดๆ ค่า response time เนี่ยจะอยู่ที่ 3-5 millisec ส่วนจอที่ราคาประมาณ 6-7,000 บาท จะอยู่ที่ประมาณ 1 millisec ครับ และผมขอบอกเลยว่าถ้าแค่ดูหนังดู YouTube มันไม่มีผลหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานั่งเล่นเกม มีผลแน่นอนครับ เพราะณตอนที่ผมใช้ 144 Hz ค่า response time 1 millisec และผมเปลี่ยนมาใช้จอ 240 Hz ค่า response time 0.5 millisec ถึงแม้ว่าการ์ดจอผมมันจะดันไม่ถึง 240 Hz ก็ตาม แต่ค่า response ทำให้ผมมองเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อครับ แต่ผมอยากจะให้คนที่ลองฟังไปพิสูจน์ หรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตาตัวเองครับ ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วครับสำหรับ 60 fps vs 144 fps มันอาจจะดูไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อน เพราะมันคือประสบการณ์ที่ผมได้รับจริงๆ ไม่ใช่ว่าอ่านมาจากไหนแล้วก็จำมาบอก และผมก็อยากรู้ครับว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังใช้จอกี่เฮิร์ตซ์กันอยู่ แล้วในอนาคตมีแผนว่าจะเปลี่ยนจอให้เฮิร์ตซ์สูงขึ้นหรือเปล่า อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอแบบนี้กดไลค์กด sub กันไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วย ตอนนี้ YouTube อ่ะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเลย และอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวผมเนี่ยย้ายไปไลฟ์อยู่ที่ Twitch แล้วนะ อย่าลืมตามไปดูกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ